สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้ก็มีอยู่กับผม rov Channel นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะเปิดเทอมแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทำภารกิจบางอย่างนะครับ ใน ซากุระคูน Simulator ซึ่งไอเกมเนี้ยผมถ่ายคลิปไปตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ คือถ่ายคลิปเดียวแล้วก็ไม่ถ่ายอีกเลย <coughs> ผมไม่ได้โอกาสจะมาทำคอนเทนต์ในซากุระสักหน่อย ด้วยการเล่นสวนเล่นเครื่องเล่นของสวนสนุกแห่งนี้ทั้งหมด ไม่รู้ว่าผมจะสามารถเล่นทั้งหมดได้หรือเปล่า เรามาเริ่มจาก ที่ผมอยากเล่นเลยนะครับ ที่สุดเลยนะครับ ทุกคนนั่นก็คือนี่เลย ม้าหมุน เล่นด้วยเล่นด้วย นี่ <laughs> ม้าหมุนนี่ผมเคยไปเล่นตอนไปสวนสยามด้วยนะครับ คือคุณครูทางโรงเรียนของผมเนี่ย แต่ว่าว่า คือโรงเรียน <coughs> คือทางโรงเรียนของผมเนี่ยนะครับ ได้ทำการส่ง ครูประจำชั้นผมอะได้ทำการส่ง ไอ้นี่มานะครับ ใบที่จะไปสวนสยามนะ ผมให้กับพ่อแม่เซ็นไป ผมก็พ่อแม่ก็ถามพ่อแม่ผมก็ถามว่าจะไปเปล่าผมก็เลยแบบเออไปนะครับ คือก็ได้ผมก็ได้เข้าบ้าน เข้าบ้านผีสิงนะทุกคนโคตรน่ากลัว แต่ก็เข้ามาปุ๊บเจอคำเลย เดี๋ยวเจอดีแน่โอ้โห อันนี้แล้วก็ได้เล่นม้าหมุนเนี่ยทุกคนคือเสียวมากนะม้าหมุน แต่เอ้ยเสียวหรือไม่เสียววะเออตอนนั้นผมไม่รู้ความรู้สึกตัวเอง ไม่เสียว เออ ไม่เสียวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เสียว <laughs> นะครับ ผมก็จะเสียวนิดนิดนึงนะครับ นี่ก็ เล่นในซากุระก็ไม่เสียวหรอก ผมรู้สึกว่าม้าหมุนมาดูเชื่องช้ามากเลยนะ ต่างจากในชีวิตจริงมันก็เชื่องช้าแต่ก็ไม่ได้เชื่องช้าขนาดนี้นะ ในซากุระน่าจะทำแบบ ประมาณนี้ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันเลยดีกว่านะครับผม ไป เครื่องเล่นที่ผมอยากจะเล่นเลยก็คือนี่เลย ต้องอ้อมอีกทางป่าวะเฮ้ยเดี๋ยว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 
กูนึกได้ยีน้ำอะไร
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ว่ามันอยากจะซื้อขายให้ใครเนี่ย แล้วกูรับตังค์มา
นี่ขึ้นมาแล้ว กว่าจะขึ้นมาได้ อันนี้คือเขาลอยไปไหนอะทุกคน มันมีรถไฟเหาะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นรถไฟเหาะเล่นแฮมบูลูนแบบหนึ่งหูจะเสียวนะ เสียวสันหลังวาบเลยเฮ้ยเดี๋ยวรถผมนี่ว่ารถผมคันสีแดงๆตรงนู้นน่ะ
เจ็ดไปก็เหลือเศษสามบาท
นี่ พอพอเหอะ นี่ทุกคนเรามาเจอเครื่องเล่นนี้ด้วยนะก็ลองมาเล่นดู เฮ้ยคืออะไรวะขอลองเล่นหน่อยนี่เครื่องเล่นประมาณนี้ เป็นเครื่องเล่นที่ น่ารักโคตร ก็ลองมาเล่นได้นะทุกคนเกี่ยวกับเครื่องเล่นนี้นะ รู้สึกจะช้ามากเลยอะ อันนี้ผมจะรอให้มันวนเสร็จก่อนนะผมพอวนเสร็จแล้วเราก็ออกจากที่นั่งได้เลยนะ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องเล่นที่ช้าที่สุดผมไม่เคยเล่นเครื่องเล่นนี้เลยนะ ในชีวิตจริงอะ เคยแต่เล่นม้าหมุนนะครับกับ อีกอันนี้ก็คือรถไฟเหาะนะครับผมซึ่งรถไฟเหาะผมไม่ได้เล่นของผู้ใหญ่นะเล่นของเด็กนะครับผม <laughs> เล่นของผู้ใหญ่ใครกล้าเล่นนี้กูอ้วกแตกก่อนอ้วกแตกแน่นอนถ้าเกิดเล่นรถไฟนั่นไงทุกคนเห็นปะ ที่ผมจะไปเล่น ต้องบอกว่าเครื่องเล่นทุกเครื่องเล่นก็หมายถึงต้องไปเล่นอันนั้นด้วยนะ <laughs> เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอเฮ้ยต้องไปเล่นด้วยเดี๋ยวผมอยากไปลองไปเล่นดู เดี๋ยวรอไอ้นี่วนเสร็จก่อน กูไปรอแล้ว <laughs> ไปไปดูกันเลยว่าผมจะไปยังไงนี่วันนี้วันนี้มุ่งหน้าที่เครื่องเล่นนี้ ขึ้นมาหน่อย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วลงมาได้แล้ว ขอฉันขึ้นด้วย โว้ยมึนหัวขอบขออภัยที่สลับแพ้ให้ทุกคนมึนหัวนะครับโอ้ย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  อะไรมีคนพูดชื่อผมได้ไง เออหรือว่ากูพูดเองวะช่างช่างช่างแป๊บนึง พอยังพอยัง เอออันนี้เริ่มมึนหัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย คือมองไม่เห็นตัวผมแล้วอ่ะเดี๋ยว โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้โคตรมึนหัวเครื่องเล่นนี้ไม่น่ามาเล่นก่อนเลย อันนี้เครื่องเล่นอะไรอ่ะเล่นด้วยดิ เครื่องเล่นอะไรไม่รู้ นี่ นี่มาเล่นด้วยพวก และดูตัวเรายิ้มชอบใจใหญ่เลยนะยกเว้นไอ้เครื่องเล่นที่มันแบบเสียวๆอ่ะเราไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่
กูไม่มีหรอกเด็กนะ
<coughs> แล้วดูคือนั่งแบบ
มีก็มึงก็ให้กูมางั้นน่ะเงิน
ชิวๆจัดเลย ไปดูเครื่องเล่นต่อไปดีกว่าผมจะไปหาเครื่องเล่นเสียวๆก่อน
กูไม่ชอบนะมาพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวคิดว่ากู
ต่อไปเราจะเอาเครื่องเล่นที่มันอยู่ใกล้ชิดเลยละกันก็คือรถไฟเหาะนะครับ
หน้าหิ้งเลย
ซึ่งเจ้ารถไฟเหาะผมไปลองไปเล่นตอนเช้ามาแล้วนะทุกคน
กูเครียดเลยพูด
เนี่ยเนี่ยมาพอดีเลย
ที่ขายของ
มาพอดีเลยมาพอดีเลยมาพอดีเลย
กูไม่อยากไปขวดสิบเจ็ดบาทติดตังค์ทอน
ผมเคยเล่นรถไฟเหาะของ Roblox ด้วยนะทุกคนมัน
ร้อย มา
เสียวจัดเลยนะลองมาเล่น Roblox ของซากุระดูเสียว <laughs> เฮ้ยอะไรสักอย่างนะผมภาษาอังกฤษ
แย่หรือเหมือนกู
โหมันจะขึ้นตรงนั้นหรอแล้วก็อ้อม
อีไร
มาครับทุกคนเรามาดูพร้อมกันว่า
ยี่สิบ
ความคิดแตกจะมียังไง
คนเที่ยนะ
<laughs> โหผมผมคงไม่คิดหรอกมั้งเนอะไม่คิดหรอก
เนี่ยสองร้อย
ไม่คิด
ของเรา
<coughs> มีคนกลับแล้วไม่เล่นแล้วแต่ผมยังจะเล่นต่อไง
อ่ะอีกอีกป้ายคนให้มาร้อยหนึ่ง
เอ อดูตัวตัวตัวละครผมดิ
ของยี่สิบที่ยืมมาร้อยหนึ่ง
ร้องมาแล้วอ้า
ให้ให้มาอย่างเงี้ยร้อย
โอ้ยเสียวอ่ะ
แล้วมันให้กูมาร้อย
เฮ้ยเล่นในชีวิตจริงผมไม่กล้าเล่นโอ้โห
ที่น้ำไม่ขวด ที่ขายของได้แปดสิบเอ็ดบาท
ดูโอ้หืม
แล้วมึงจะเอาเงินไปไหน
เออ
เออเนี่ย
วู้วู้ว้าวว้าวว้าววู้ว้าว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 ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บาท ขายโกงมันไม่ใส่
วันนี้คืออ้อมโอ้เออ
กูว่ามันอะไรก็เก็บกระโหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ ยอุ้ย
ไอ้ที่ที่มันให้กูมาร้อยอย่างนี้ในของเก่งซื้อมาร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวว้า
แล้วมันให้กูมาร้อย
วโอ้โหมีอันนี้ต่ออีกอ่ะตัวเราอาร์ก่อนเลย เฮ้ยมันเสียวเนี่ยโอ้สูงมากด้วยนะทุกคน
สามบาท ก็มีห้าบาทเชื่อกูเอาเงินมาเนี่ยใส่สามบาทมีใส่สามบาท
เฮ้
เนี่ยแท็กซี่ขวดสิบเจ็ด
ย เออ
ไอ้ตังค์ ให้มันไม่เอามันดันไหนจับตังค์ปุ๊บมันแสบ
เรียบร้อยครับผมทุกคน
เยี่ยมเอานะ
หมดแล้ว
มันให้ตังค์เลยบอกว่าเออกูก็ซื้อ
เรียบร้อยครับทุกคนเราไปดูที่เครื่องเล่นตัวต่อไปกันนะครับคือเครื่องเล่นต่อไปนี่ก็น่าจะมันน่าดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปหาเครื่องเล่นที่ยังไม่ได้เล่นก่อนนะทุกคนเราจะเล่นทุกเครื่องเล่นเลยนะครับ
มันน่ะลืม
นี่ไงชิงช้าชิงช้าสวรรค์เนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
โลกมันน่ะลืมแล้ว
เนี่ยมาเล่นชิงช้าสวรรค์กันก่อนเนี่ย
ลืมทุกอย่างขนาด ประตูมัน เมื่อวานไปตลาดกลับมาแม่ใครเปิดประตูอ้าว
ชื บ นั่งเลย
ไอ้เบิร์ดก็ไม่ได้เข้าลูกก็ไม่ได้เข้าแล้วใครเปิด
นั่งเลย
มันเปิดแล้วมันไม่ปิดมึงเข้าใจไหมมันลืม ฟิล์มก็ยังไม่ตื่น เปิดแล้วก็ปิดไม่ไม่ได้ปิดแล้วก็บอกว่าใครเปิดแม่กูจะรู้ไหมเนี่ยใครเปิด
นี่
ไอ้เบิร์ดกูว่าหายเบิร์ดบอกนี้ไม่ไปเลย คุยง่าย
ชิงช้าสวรรค์
ไปไปผมไม่ได้ไปหรอกนะ มึงก็ไปพร้อมกูไม่ไป ฟังไม่ได้ก็ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องไปไม่ได้แม่ไม่ไป
ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์โอ้
ตอนนั้นมีใครไปมึงก็ไม่ไปก็ได้
เฮ้ยใกล้มากเลยเนี่ย
ไปจะไปยังไงเออ มันก็ไม่ไปไง
เพราะ
ไม่สำคัญหรอกไปไม่ไป
ช้าโคตร เพราะเกิดเป็นคนกระโดดลงมาตุยแล้วเนี่ย
ไปได้กลับ
ตุยของแท้ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูอีกเครื่องเล่นหนึ่งนะเผื่อมันมีเครื่องเล่นที่ยังไม่ได้เล่นนะ อันนี้เล่นแล้ว อันนี้เล่นแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนรถไฟเหาะก็เล่นแล้ว มีมีมีอีกไหมอะ บอลลูนผมว่าเล่นแล้วนะเนี่ยบอลลูนเค้กอะอันนี้ก็บอลลูนเราห้ามเล่นซ้ำ ไปนี่ดีกว่าดูที่เข้าเข้าไปชมนี้ดีกว่านะเรียกว่าเครื่องเล่นเหมือนกันไหมเนี่ย ช่างเถอะมันไม่ใช่เครื่องเล่นเราก็อย่าเลย มันจะไปหาอะไรที่มันเป็นเครื่องเล่น มันมันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะสวนสนุก สวนสนุกมันมีแค่นี้จริงๆเหรอ มันต้องมีเพิ่มดิทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อนนะมันมีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับทุกคน มันเหมือนมันจะมีเครื่องเล่นอยู่ตรงนู้นเว้ยเนี่ยไอ้คฤหาสน์ตรงเนี้ย แต่ลองไปเล่นเครื่องเล่นดูว่ามันมีหรือเปล่ามันมีแค่อันเดียวนะเครื่องเล่น ทุกคนเราไปดูช่องอะไรอะฟ้าแดงอะฟ้าแดงเขียว channel อะเออเราเล่นเครื่องเล่นนี้ไปแล้วก็คือนี่เลย นี่ ดีมาแล้ว ชวบอันนี้คือเครื่องเล่นสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วก็จบคลิปเลย ว้าววันนี้มันพาบินประมาณนี้โอ้โหแล้วคือตัวเราแบบใส่หัว ว้าวว้าวว้าวเอออุ้ยอุ้ย เสียวเสียวเสียวชวบชวบชวบ บอมบอมบอมบานานี่โคโคดิโดชวบแมบแมบชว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 บ เรียบร้อยเครื่องเล่นก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าเครื่องเล่นนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะทุกคนซึ่งใครที่มีเครื่องเล่นเจ๋งๆในซากุระเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ